เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดดอนขนาก
วัดดอนขนาก ช่องไอ้น้อง
จังหวัดนครปฐมนะครับ สวยมากเลยครับ นี่คือทางสายรุ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ จุดแลนด์มาร์คของวัดดอนขนากนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮากะอยู่วัดดอนขนากเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮากะสิมาไหว้พระขอพรกับองค์พญานาคทั้งเก้าตระกูลเนาะพี่น้อง นี่แหละ บรรยากาศภายในวัดก็ดีดีพี่น้องเอ้ย ก็สิพาพี่น้องไปชมความสวยงามพญานาคทั้งเก้าตระกูลเนาะ แล้วก็สิเอาบุญที่พวกเฮาได้ทำในมื้อนี้เนาะ ไปฝากเนาะพี่น้องเนาะ โอเค let's go
การได้ไปเที่ยววัดสวยๆ ได้ไหว้พระและได้ทำบุญ ได้สักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นประสบการณ์ที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกอิ่มบุญ และมีความสุขใจไปพร้อมๆ กัน มื้อนี้รายการอีสานพาเลาะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านทุกคนไปเที่ยววัดดอนขนากกันครับ วัดดอนขนากตั้งอยู่อำเภอชัยศรี จังหวัดนครปฐม ซึ่งมีพระพุทธไสยาสน์องค์สีขาวองค์ใหญ่ที่มีความสวยงามและโดดเด่นอย่างมากเลยครับ พระพุทธไสยาสน์เป็นอีกจุดหนึ่งเด่นที่บ่ควรพลาดเลยครับ เมื่อมาถึงวัดแล้วสิเห็นพระนอนองค์สีขาวขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่บริเวณสระน้ำ ซึ่งมีความสวยงามวิจิตรตระการตาอย่างมากเลยครับ นับว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธไสยาสน์ที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยครับ บรรยากาศรอบวัดมีความสวยงาม อากาศก็ดีมากครับ นอกจากนี้ยังมีศาลากลางน้ำสำหรับไปทำบุญไหว้พระอธิษฐานขอพร และการที่ได้มาเที่ยววัดดอนขนากเฮ็ดให้รู้สึกประทับใจ ประทับใจในความสวยงาม ในความสงบภายในวัดอีกด้วยครับ การที่ได้มาทำบุญในบรรยากาศที่เงียบสงบ ซ่อยให้เฮาได้สัมผัสความสุขและความสงบทางใจ หากไผที่ชื่นชอบไปเที่ยวไปชมวัดสวยๆ ที่หม่องนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่บ่ควรพลาดเลยครับ รับรองว่าจะต้องทึ่งและประทับใจในความสวยงามอย่างแน่นอนเลยครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใน EP หน้าเด้อพี่น้อง ว่าเฮาสิไปเลาะหม่องใด บ๊ายบาย